วันที่ 28 ตุลาคม 2563 กองสวัสดิการแรงงานโดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดมุกดาหาร เข้าติดตามประเมินผลการใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหน้าที่สหกรณ์มุกดาหาร จำกัด ซึ่งได้กู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานไทยจำนวน 5 ล้านบาท จากการเข้าติดตามประเมินผลพบว่า สหกรณ์ได้นำเงินที่ได้รับจากกองทุนไปให้บริการสมาชิกหมดแล้วทั้งจำนวน และนำไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ในการขอกู้คือ นำไปปลดเปลื้องหนี้สิน และเป็นทุนหมุนเวียนในการพัฒนารายได้แก่สมาชิก
รู้จักกับกองทุนผู้ใช้แรงงานได้ยังไงครับ
ค่ะรู้จักจาก ของเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการแรงงานจังหวัดมุกดาหารได้เข้ามาให้ความรู้ ของเจ้าหน้าที่ในสหกรณ์นะคะ และก็หลังจากนั้นก็ได้เข้าไป ชมในเว็บไซต์ของกรมสวัสดิการแรงงานค่ะ
กู้เงินครั้งนี้กู้ไปทำอะไรครับ
กู้เงินครั้งนั้นทำ วัตถุประสงค์เพื่อซื้อโคเพื่อขุน ค่ะ เพื่อขุนส่งให้กับสหกรณ์หนองสูงค่ะ แล้วก็ทำลานตากข้าวค่ะลานตากข้าว ค่ะ
ครับและประโยชน์ที่ได้รับจากการกู้เงินครั้งนี้ครับผม
ก็คือประโยชน์ก็คือ
แล้ว
ทำลานตากเนี่ยก็คือ เราก็ได้ดูแลง่ายขึ้นค่ะเมื่อก่อนไป ตากข้าวที่นา การเดินทางไปนาอะไรถนนมันก็ลำบากค่ะเสียเวลานี่ก็มาทำลานตากข้าวที่บ้านก็ สบายขึ้นค่ะ ประหยัดเวลาแล้วก็
ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
กู้เงินครั้งนี้กู้ไปทำอะไรบ้างครับ
เอามาใช้จ่ายในการเกษตรคือสร้างโรงเรือนโคขุนซื้อโคขุนค่ะ
ครับ ประโยชน์ที่ได้จากการกู้เงินครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ
ถ้าเลี้ยงโคได้ก็เอามาขายแล้วก็ มี ลูกด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าได้ขายแล้วก็มีเงินเข้ามาในครัวเรือนเพิ่มขึ้นค่ะ
ในการนี้ สหกรณ์ได้แจ้งว่า ได้รับคำแนะนำและการอำนวยความสะดวกในการใช้บริการจากเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี และกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เป็นสวัสดิการภาครัฐที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ และสามารถช่วยให้สมาชิกสามารถปลดหนี้และลดภาระค่าใช้จ่ายในการชำระเงินกู้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงได้อย่างแท้จริง หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน